หากวันหนึ่งมีเงิน หนึ่งร้อย ล้านวางอยู่ตรงหน้า จะเก็บเงินไว้ส่งคืนเจ้าของ หรือแจ้งตำรวจ เป็นคุณจะทำอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง เกมหลอกคนลวง เรื่องนี้มีหลายซีซั่นนะครับ แล้วก็มีภาค movie แยกออกมาอีกหลายภาค ช่วงแรกๆก็จะเป็นการแนะนำตัวละคร เกมที่เล่นยังไม่ค่อยมีความซับซ้อนมากเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
เปิดเรื่องมา คนนี้คือคันซากิ นาโอะ ผมขอเรียกว่านางเอกนะครับ มีนิสัยเชื่อคนง่าย หลายคนมักให้นิยามว่าซื่อจนบื้อ วันหนึ่งมีกล่องวางไว้ที่หน้าห้องของนางเอก ด้วยความที่ไม่ดูตาม้าตาเรือ ได้ไปเปิดกล่องที่วางอยู่หน้าห้องเข้า เมื่อเปิดกล่องขึ้นมา ก็เจอการ์ดเชิญเข้าร่วมไล่เกม และเงินหนึ่งร้อยล้านเยน โดยเมื่อเปิดกล่องแล้วจะถือว่าได้ตอบรับการเข้าร่วมเกม ไม่สามารถถอนตัวได้ เกมในรอบแรกนั้น กติกามีอยู่ว่า ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะต้องหาทางชิงเงินของฝ่ายตรงข้ามมาครอง จะใช้วิธีการใดก็ได้ การชิงเงินจากอีกฝ่ายไม่ถือเป็นอาชญากรรม ให้ระยะเวลา สามสิบ วัน ฝ่ายที่ครอบครองเงินได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ภายหลังจบเกม ทีมงานไล่เกม จะมารับเงินกลับไปตามจำนวนที่ให้ไว้ในตอนแรก ด้วยความที่ไม่สบายใจ นางเอกจึงได้หิ้วของทั้งหมดไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ โดยคู่ต่อสู้ในรอบแรกของนางเอกนั้น คือคุณครูฟูจิซาวะ ผมขอเรียกว่าคุณครูนะครับ เป็นครูสมัยประถม ที่นางเอกรักและเคารพ เมื่อไปปรึกษาคุณครู คุณครูบอกว่า ทำไมเราไม่เอาเงินทั้งหมดไปฝากไว้ที่ห้องนิรภัยของธนาคาร ให้ครบ สามสิบ วันล่ะ เมื่อได้ยินดังนั้น นางเอกจึงได้ฝากเงินทั้งหมดร้อยล้านเยนไว้ให้ครูจัดการ ตกเย็น เมื่อกลับมาถึงห้อง ได้มีการ์ดรายงานผลการแข่งขัน สถานะล่าสุด ครูชิงเงินไปได้ร้อยล้านเยน ส่วนนางเอกเสียเงินไปร้อยล้านเยน โดยทั้งหมดเป็นแผนที่ครูวางไว้ เมื่อนางเอกกลับไปหาครู ได้ยินครูกำลังคุยโทรศัพท์ จึงได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดว่าได้โดนหลอกเข้าแล้ว นางเอกจึงได้ไปหาตำรวจ แต่ตำรวจก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ตำรวจได้ให้คำแนะนำว่าให้ไปลองขอความช่วยเหลือจากนักต้มตุ๋นดู โดยในวันพรุ่งนี้จะมีนักต้มตุ๋นคนหนึ่งถูกปล่อยตัว วันรุ่งขึ้น นางเอกได้ไปดักรอนักต้มตุ๋นที่จะถูกปล่อยตัวหน้าเรือนจำ จึงได้พบกับอากิยามะ ชินอิจิ ผมขอเรียกว่าพระเอกนะครับ เป็นนักต้มตุ๋นอัจฉริยะที่ทำให้บริษัทข้ามชาติยักษ์ใหญ่ตกอยู่ในภาวะล้มละลาย นางเอกได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ โดยพระเอกบอกว่าจะขอเอากระเป๋าไปเก็บก่อน ให้รออยู่ตรงนี้ เนื่องจากเป็นคนซื่อ นางเอกจึงนั่งรอพระเอกอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน จนมืดแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมา พอเช้าวันถัดมา พระเอกเห็นนางเอกยังนั่งรออยู่ที่เดิม แล้วได้เห็นภาพ flashback นึกถึงแม่ของตัวเอง จึงได้เปลี่ยนใจและตกลงช่วยเหลือนางเอก นางเอกได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พระเอกฟัง ทั้งสองคนจึงได้ไปหาคุณครู และครูก็ได้เผยธาตุแท้ออกมา โดยพระเอกได้วางแผนไว้ว่าวันสุดท้ายที่ทีมงานจะมารับเงินคืน ตรงกับวันอาทิตย์ เป็นวันปิดทำการของธนาคาร ครูจะต้องทำการถอนเงินทั้งหมดออกมาจากห้องนิรภัย ถ้าถอนออกมาแล้ว พระเอกมีแผนที่จะชิงเงินจากครูไว้แล้ว หากแผนสำเร็จจะขอค่าตอบแทน ห้าสิบ ล้านเยน กลยุทธ์ของพระเอก ให้นางเอกไปสร้างความรำคาญให้กับครู และเฝ้าสังเกตครูอย่างไม่คลาดสายตา กลยุทธ์นี้ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ สภาพจิตใจครูตอนนี้ดูย่ำแย่มาก มีแต่ความทุกข์ เพราะถูกจับตามองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะใช้วิธีการไหนในการชิงเงินกลับไป สาเหตุที่ใช้วิธีนี้เพื่อให้ครูเกิดภาวะตึงเครียด จากการสังเกตพฤติกรรมของครู พระเอกอนุมานได้ว่าเงิน สองร้อย ล้านเยน ไม่ได้ถูกฝากไว้ที่ห้องนิรภัย แต่ถูกซ่อนเอาไว้ที่บ้านของคุณครูตั้งแต่แรก แผนการขั้นถัดไป คือการหาที่ซ่อนเงินในบ้านครู ภาพตัดไปที่บ้านครู มีควันพุ่งออกมา มีเสียงเปลวไฟลุกไหม้ ด้วยความตกใจ ครูจึงวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ กำลังจะโทรไปแจ้งเหตุไฟไหม้ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด พระเอกและนางเอกเป็นคนจัดฉากไว้ พระเอกได้ใช้คำพูดต้อนครูจนมุม จนครูต้องเผยที่ซ่อนออกมา ว่าเงินทั้งหมดเก็บอยู่ที่ไหน ด้วยความมั่นใจ ครูบอกว่าถ้าคิดว่าสามารถขโมยไปได้ ก็ลองขโมยไปดู แต่พระเอกบอกว่าขโมยเงินจากตู้เซฟนี้มันง่าย ยิ่งกว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่เสียอีก ด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจของพระเอก ทำให้ครูถึงกับเข่าทรุด
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หากอยากรับชมหนังเรื่องไหนให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย